สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับทีมงานว่าวแล้วก็ไปทริปนี้พวกเราออกเดินทางไปกางเต็นท์ที่บ้านรักไทยในจังหวัดแม่ฮ่องสอน และก็เลยไปดอยอินทนนท์ในจังหวัดเชียงใหม่ โดยทริปนี้ก็ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 5 วัน 4 คืน เพื่อไปสัมผัสกับลมหนาว และไปจิบชาอุ่นๆที่บ้านรักไทย กับบรรยากาศล่องเรือยามราตรีที่ได้ feel อย่างกับหลุดเข้าไปอยู่ในหนังจีนกำลังภายใน ร่วมเดินทางไปสัมผัสกับบรรยากาศอันสวยงามที่บ้านรักไทยไปพร้อมๆกับพวกเราได้ ใน ว่าวแล้วก็ไป สนับสนุนโดยร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำคุณบิวประตูน้ำหลังตึกใบหยก บริเวณปากซอยแสงการ ร้านก็จะอยู่หน้าเซเว่นเลยนะครับ ที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวหลากหลายเมนูให้ได้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้ง หรือข้าวต้มหมูเด้งร้อนๆเราก็มี ร้านเปิดบริการตั้งแต่ 7 โมงเช้า 11 โมงถึงเที่ยงก็หมดแล้วครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เชิญมาลิ้มลองความอร่อยกันได้ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำคุณบิวประตูน้ำหลังตึกใบหยก มากันได้เลยนะครับ วันนี้พวกเรานัดรวมตัวกันตั้งแต่ 4 โมงเย็นเพื่อเตรียมสิ่งของสัมภาระในการเดินทางครั้งนี้ การเดินทางครั้งนี้ก็มีรถขับตามกันไป 3 คัน
เดี๋ยวพวกเราจะเดินทางไปเชียงใหม่ เริ่มเดินทางถ้า5 โมงเย็นจะใช้เวลาเดินทางประมาณกี่ชั่วโมง
ถึงเชียงใหม่ประมาณ8 ชั่วโมงอ่ะนับไปเลย
8 ชั่วโมง
แล้ววิ่ง120นะ
วิ่ง110 120
ตอนนี้รถคันสุดท้ายก็ได้มาถึงแล้วเป็นรถของน้องเมย์ เมื่อรถพร้อมสิ่งของสัมภาระพร้อม คนพร้อมก็เริ่มออกเดินทางได้เลยครับ เราเริ่มออกเดินทางก็ในเวลา 5 โมงพอดีครับ และพวกเราก็มาแวะกันที่ปั๊มปตท.ที่พยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ ระหว่างทางที่พวกเราเดินทางมาเนี่ยเราก็เจอกับป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วเนี่ยเป็นร้านขายข้าวมันไก่ที่อยู่ที่ประตูน้ำใกล้ๆกับร้านแม่บิว ทีมงานป้าแจ๋วขึ้นเหนือเหมือนกันแต่ไปคนละที่กันกับพวกเรา ทีมป้าแจ๋วเนี่ยไปที่ม่อนแจ่ม ส่วนพวกเราไปที่บ้านรักไทย ก็เลยร่วมถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึก หลังจากนั้นพวกเราก็เดินทางกันต่อเลยครับ
ใจเย็นๆ
ตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงที่
ไปอำเภอปาย
ปายแล้ว อำเภอปายใช้เวลา
เซเว่นปาย
เดินทางออกจากกรุงเทพตอน 5:30 ไอ้ 5:10 5 โมงกว่าๆ 5:15กี่ชั่วโมงวะ
นี้ตอนนี้ตี 3นะ ตี 4แล้วเนี่ย
นับเวลานี้ไม่แน่หรอกเพราะเราจอดแยกกัน
สี่แล้ว
ใช้เวลาเยอะ
หนทางอีกยาวไกลเดี๋ยวเราว่าจะไปพักสายตาแถวๆปั๊มปตท.หน่อย
อีกแล้ว
เหลืออีก100 กว่าโลครับกว่าจะไปถึงบ้านรักไทย100 โล124 โล124 โล
124 โลนี่คือแม่ฮ่องสอนนะ
สู้กันต่อไป
เส้นทางจากปายไปบ้านรักไทย หากใครเมารถแนะนำให้นอนหลับไปก่อนเลยนะครับ เพราะเส้นทาง 1,864 โค้ง และขับในเวลาเช้ามืดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วพวกเราก็มาหยุดแวะพักกันที่อำเภอปางมะผ้าในจังหวัดแม่ฮ่องสอน อีกไม่ไกลก็จะถึงบ้านรักไทยแล้วครับ
ตอนนี้ข้างหลังเราก็เป็นจุดชมวิวนะครับ ของบ้านลุกข้าวหลาม นี่นะครับ ยังไม่ถึงฮะยังไม่ถึงบ้านรักไทย ยังเหลืออีก
ชั่วโมงหนึ่งประมาณชั่วโมง70
กี่กิโลชั่วโมงหนึ่ง
กว่าโล
ดูข้างหลังสิครับ
จุดชมวิวบ้านลุกข้าวหลาม ตรงนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมีห้องน้ำอะไรบริการ มีขายของฝากของชาวบ้านนะพวกผักผลไม้ สาวสาวอยู่พี่สาว
ที่บ้านลุกข้าวหลามเนี่ยเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา มีประชากรเป็นชาติพันธุ์ลาหูดำหรือมูเซอร์ดำ มีจำนวนครัวเรือนประมาณ 145 ครัวเรือน พี่น้องชาติพันธุ์ลาหูดำที่นี่ยังคงดำรงชีวิตวิถีดั้งเดิมอิงแอบธรรมชาติ อาชีพหลักก็คือทำไร่ข้าวไร่ข้าวโพด ในขณะที่ผู้คนที่มาเยือนหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาแห่งนี้ จะได้สัมผัสกับบรรยากาศการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่ง ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ สัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาติพันธุ์ลาหูดำอย่างใกล้ชิด น้องเชอหลับมาตั้งแต่จังหวัดตาก ตอนนี้ก็ยังไม่ตื่นเลยครับ และแล้วพวกเราก็เดินทางมาถึงบ้านรักไทยแล้วครับ สิ่งแรกที่เรามาถึงและเราสัมผัสได้ ก็คงจะเป็นบรรยากาศที่มองเผินๆแล้วไม่เหมือนเมืองไทย ได้ยินเสียงสำเนียงคล้ายภาษาจีนแว่วมาแต่ไกล กับอากาศที่เย็นสบายกำลังดี นี่เองคงจะเป็นจุดหมายปลายทางของใครหลายคน ที่อยากจะมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิต ที่หมู่บ้านสไตล์จีนในป่าลึก บ้านรักไทย และในช่วงที่เราไปเที่ยวบ้านรักไทย ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับน้องๆมีกีฬาสีกันที่โรงเรียน จึงทำให้การจราจรติดขัดนิดหน่อย ตอนนี้พวกเราก็มาถึงลานกางเต็นท์ที่พวกเราได้จองกันเอาไว้ วันนี้เราก็มากางเต็นท์กันที่บ้านรักไทยแคมปิ้งฮิล ที่นี่เป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่บนยอดเขา มีวิวมองลงไปด้านล่างก็จะมองเห็นสระน้ำและตัวบ้านรักไทย จัดได้ว่าเป็นทำเลที่สวยเลยทีเดียว
วันนี้ลานว่างค่ะพี่
พวกเราน่าจะมาเช้ากันไปหน่อย ยังไม่มีใครเก็บเต็นท์เลย เดี๋ยวพวกเรารอแขกชุดเก่าเก็บเต็นท์ก่อน แล้วพวกเราค่อยมากางเต็นท์กัน แต่ตอนนี้เดินไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าครับ
ฉ่ำเลยมั้งครับ หมอกเยอะ ไกลกว่าเราอีกเหรอ
ไหนหันมาดูดิ หันมานี่โชว์นิ้วด้วย love love
เนื่องจากลานกางเต็นท์ของเราอยู่บนยอดเขา พอเวลาเราจะหาอะไรกินเราก็ต้องเดินลงมาที่ปลายเขา เดินลงอ่ะไม่ใช่ปัญหาครับ แต่เดินขึ้นนี่สิ
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านรักไทยแล้วครับ มาถึงก็ช่วงเวลา 8:30 8:30อะไร
ไปจ้า อ่าฮะ ไอ้เมย์ เอ็งจะไปจ็อกกิ้งอ่ะ เนี่ยตรงนี้ตะเกียบมาตัวแถว
ก๋วยเตี๋ยวยูนานก๋วยเตี๋ยวหมาล่านี่ตั้งกุย ตั้งกุยคืออะไรวะ
นี่เลยไม่ยอม ห่อละ20 บาท มันน่าจะเป็นยูนานหมดนะตรงเนี้ย
อันนี้อะไร
ทั้งนั้นแหละ
ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายว่ากินอะไรกัน เพราะตอนนั้นตากล้องก็หิวมากจึงลืมถ่าย เอาละกินอะไรไม่ใช่สำคัญครับ ตอนนี้พวกเรามากางเต็นท์กันเลย ทริปนี้พวกเรามากันทั้งหมด 10 คน กางเต็นท์ทั้งหมด 6 หลัง เรียงเต็นท์เป็นรูปเกือกม้า จะได้มีลานกิจกรรมตรงกลางสำหรับนั่งกินข้าวของพวกเรา กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหล่าบรรดาสาวๆก็เริ่มลงครัวทำกับข้าวกัน
ร้องกันหมดเลย
ทางโหดมากเลยนะ
โหดมากโหดมาก เดี๋ยวรอดูวิวตอนเช้า
วัดมีหมอกไหม
พี่เขาบอกมีนะ
โอเค
คืนก็อากาศเย็น10 กว่า 10 ต้น
ดาวคงจะเต็มฟ้านะแต่วันนี้มีเมฆเยอะอยู่ รถสวน เราทำงานจ้ะ
ตอนนี้เราก็ออกมาซื้อวัตถุดิบเพิ่มเติมพวกผักสดของสดต่างๆกับร้านค้าของชาวบ้านในหมู่บ้านรักไทยครับ
450 อะไรก็มึง จานชามครบนะ จานชามครบนะ
ไม่รู้จานชามใครเอามา
อยู่ในหลังกูนี่แหละ ครบแหละ
เมนูอะไรครับ
หมูกระทะครับ
อุ้ย
เนื้อกระทะเนื้อกระทะ
โอเคครับ
เนื้อกระทะฮาลาล
ขอบคุณครับผมขอบคุณมาก
แยกเตาจ้า
โอ้โหขอบคุณมากครับผม
ไม่ต้องเยอะเอาตำส้ม
ตำก็พอ
กำหนึ่งกำใหญ่เลย
กาแฟที่ชงเท่าไหร่อะ ถ้าไม่มีก็ไปที่นู่น
ขอเบอร์ งานไม่เข้า
เฮ้ยบังมาให้กูใส่เสื้อก่อนนะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาเที่ยงแล้วนะครับแดดก็เริ่มโจมตีพวกเราแล้ว ถึงจะมีแดดแต่อากาศก็เย็นกำลังพอดีเลยนะครับ
อุ้ย ตกใจ
ทำไมเวลากูเข้าห้องน้ำไม่เห็นผัวกูยืน
เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มลาขอบฟ้า ก็อันเป็นสัญญาณว่าให้พวกเราเตรียมตัวลงไปเดินเล่นชมวิถีชีวิตยามค่ำคืนในบ้านรักไทยกัน
น้องเชอ นี่เราจะไปไหนกันเนี่ย
วันนี้เราจะลงไปข้างล่างไปซื้อของกินกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะ บ๊ายบาย
เราก็เรียกดูดิ
กำลังพูดใส่
กำลังรักนี้อยู่เนี่ยนี่เห็นนะ
ยัง
เดี๋ยวเราลงไปเดินดูวิวบ้านรักไทยในช่วงเวลากลางคืนอ่ะพูดหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคน
3 รอบแล้วค่ะ
ตอนนี้เราจะมาถึงตรงนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันบ๊ายบาย
โอเค งงเลย
ไปดูก่อนพี่แอล ไปดูก่อน
ตรงนี้ก็เป็นจุดลงเรือจุดแรกนะฮะที่เราลงมาจากที่พักของเราที่บ้านรักไทยเนี่ยมีจุดลงเรือหลายจุดมาก ตอนนี้พวกเรากำลังชั่งใจกันอยู่ว่าจะนั่งเรือตอนเช้าหรือว่าจะนั่งเรือตอนกลางคืนของวันพรุ่งนี้ดี ที่นี่นะนิยมเป็นมีที่กันแดดกันฝน ก็เพราะที่นี่ฝนตกค่อนข้างชุกนะฮะถ้าเป็นหน้าฝน มีบริการล่องเรือด้วยนะครับ ที่นี่สินค้าที่เป็นที่นิยมนะก็คือพวกชา อูหลงที่บ้านรักไทยนี่ขึ้นชื่อมาก เรามากันก็ในช่วงของวันจันทร์ เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ควรจะเยอะกว่านี้อีก
แต่วันนี้คนที่พักเต็มหมดเลยนะ
ที่พักเต็มหมด
ผมเช็คแล้วเต็มหมดทุกที่
ลานกลางเต็นท์ที่เรามาพักตอนแรกนึกว่าจะเหมาลานที่ไหนได้
เต็มครับ
พอเย็นเข้าเย็นเข้าก็เริ่มทยอยมา
เต็มครับไม่พอครับ
อากาศเย็นกำลังดีนะ กำลังดี
เดี๋ยวจะเย็นลงกว่านี้ ตอนนี้มันช่วงหัวค่ำ
2 1 ไป
อันนี้คือร้านหม่าล่านะคะพวกแม่จะกินเดินขาเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะ พี่ขาอันนี้แคคดีเมียเหรอ มาไปอยากกินแคคดีเมีย
เดี๋ยวก่อนลูกเดินดูก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อครับ
พี่ขอชิมตัวนี้
อันนี้หนูขอ
สักจอกหนึ่ง
เนี่ยสองอัน
ป๊าออกไปหน่อย
มีรถพาเที่ยวรอบหมู่บ้านรักไทยด้วยนะครับ มา นี่คือชา มะลิ
ชาอะไรนะชายอดน้ำค้างชายอดน้ำค้าง
อ๋อ
หอมมาก
สีสันสวยนะฮะ
อันนี้ยอดน้ำค้าง หรือขออันนี้ใช่ไหมขอชิมอันนี้ ซื้อกลับไป ชงดื่มบ้าน
เฮ้ยอันนี้อร่อยนุ่มอันนี้ก็นุ่ม
อันนี้สีอะไร
ออกหวาน
อันนี้
อันนี้ก้านอ่อน
เอาสีเขียว
อันนี้ที่พี่บอกอ่ะอันนี้หอม
เอาแล้วครับ
ยิ่ง
เป็นไงครับ
อันนี้มันใส่
อร่อยครับ
แล้วก็มีเหยือกแบบนี้เหมือนกันเหรอ
โอ้ยสั่น
แล้วน้ำ
สมไหมครับพี่
อันนี้น้ำอะไร
สมติ่มซำไม่ใช่ หนึ่งไป
มาค่ะ ขายของจ้า
อุดหนุนข้าวโพดหนูหน่อยค่ะ
มาช่วยหนูขายนะมาช่วยหนูซื้อหน่อยค่ะ
เก่งมาก
อ่ะพี่เอาชามาชิมหน่อยที่จะกินขนมปัง
ที่นี่ก็เป็นร้านเช่าชุดจีนเอาไว้ถ่ายรูป ที่บ้านรักไทยเนี่ยร้านที่เขามีชุดจีนให้เช่าเอาไว้ถ่ายรูปเนี่ยมีหลากหลายร้านหลากหลายราคามาก ยังไงเพื่อนๆก็ค่อยๆเลือกกันนะครับ ที่นี่ก็เป็นรีวายรีสอร์ทเจ้าแรกที่เข้ามาบุกเบิกบ้านรักไทยให้เป็นที่รู้จัก ด้วยความสวยงามของสิ่งปลูกสร้างสไตล์จีน ที่ผสมผสานได้อย่างลงตัวไปกับธรรมชาติ จึงทำให้ที่นี่ดูมีเสน่ห์ราวกับเมืองในฝัน หลังจากที่เดินเที่ยวซื้อของกันแล้ว ก็ได้เวลากินข้าวกันแล้วครับ โดยวันนี้เราจะทำเมนูหมูกระทะชาบูแก้หนาวกัน ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงมาที่ 16 องศา กับความชื้นที่เรียกกันว่าแฉะได้เลย
ตอนนี้ก็ อุณหภูมิก็ 16 องศา ในช่วงเวลา 2 ทุ่ม
อาหารเย็นของพวกเราในวันนี้ก็เป็นอาหารธรรมดาธรรมดา แต่ในความธรรมดานั้นก็มีความพิเศษตรงที่อาหารมื้อนี้เราได้กินกับใคร คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าอาหารที่คุ้นปากและรสชาติที่ดีที่สุด ก็คงจะเป็นอาหารของคนในครอบครัวทำ และได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากินข้าวด้วยกัน และในวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปด้วยมื้อเย็นที่อบอุ่นในบรรยากาศที่หนาวเย็น และอย่าลืมติดตามพวกเราในวันพรุ่งนี้ด้วยว่า เราจะไปนั่งเรือกันตอนเช้าหรือตอนเย็น ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยใน EP ที่ 2 ด้วยนะครับ กับพวกเราทีมงานว้าวแล้วก็ป้าย